สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 5 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับฮานอยนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้ เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษผลออก 29862นะครับ29862 <coughs> ถือว่าชุดบินวันนี้ผมหลุดเนาะ นะครับส่วนวิ่งโลดนะครับใครเล่น 9 เล่น 6 นะครับมาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับตัวเน้นด้วยแล้วก็ ตัวแทนเขาด้วยนะครับคือ9แต่เจาะไม่เข้าเนาะนะครับผมเจาะให้สูงสุดได้แค่ 97 นะครับ94 96 97 91 ออก 98 ก็เลยไปไม่ถึงฝันเลย ฮานอยพิเศษได้แค่วิ่งโลดนะครับ ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับผลออก 51242 ในที่เลข 3 ไม่มาเนาะนะครับ ชุดวินมี 5 มี 1 ก็ถือว่าหลุดนะครับขาดเลข 2 ไปว่าเอา 2 มาไว้ข้างหลังนะครับ ส่วน 3 ตัวเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับคือเลข 4 ใครนำ4ไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก 30403 จุดวินก็เหมือนกัน มี 3 กับ 4 แต่ไม่มี 0 นะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับเลข 9 เข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข 3 นะครับเลข 3 ถึง 3 4 นะครับคือเลขเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้จับนะถ้าผมจับจะจับที่ 3 4 แต่ก็ไม่มีเลข 0 นะครับก็ถือว่าไม่เข้าเนาะเข้าวิ่งลูดนะครับ 3 4 เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนะครับส่วนลูดเข้าล่างอย่างเดียว ครับก็มาดูแต้มรวมนะครับ3นอยพิเศษปกติ VIP นะครับแต้มรวมใครเอาไปวิ่งไปลูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด วันนี้ก็ถือว่าเข้าทั้ง2นอยเลยเนาะทั้งกิจและกาเลยนะครับแต่ว่ามันไม่เข้าเลข9มันไปเข้าเลข3ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับกิจกาเข้าที่เลข3นะครับ กิจออก338 12นะครับ ขอไปครับกาชาด ออก338 12นะครับเข้าที่3ส่วนฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก704 33นะครับ ก็33หน้า33หลังเลยเนาะนะครับเบิ้ล ก็ถือว่าทั้งกิจทั้งกาเข้าหมดนะครับเรามาดูฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษ เข้าไหมครับแต้มรวม เข้าที่เลข9นะครับ ใจนำ9ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับแต้มรวม ส่วนฮานอยปกติฮานอยปกติผมก็บอกไปในคลิปแล้วเนาะวันนี้ฮานอยปกติมันเดินมันเข้าตัวเจาะแล้วก็เดินเข้ามา2งวดติดแล้วเนาะวันนี้ผมก็เลยบอกให้เบากัน นะครับก็เลยไม่เข้าเนาะนะครับถือว่าหลุด แต้มรวมนะครับหลุดแต่ว่าเด่นวิ่งรูดในชุดของเขาเข้านะครับเข้าที่เลข4นะครับ ต่อที่ VIP นะครับ VIP มีไหมครับ VIP มีเลข3เนาะนะครับเข้าที่เลข3อันนี้ก็ถือว่าหลุดฮานอยปกติหน่อยเดียวนะครับ ที่เหลือเข้าหมดเนาะเลข3เลข9นะครับ <coughs> เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน นะครับฮานอยกาชาดไม่เข้านะครับเข้ากิจ เข้าที่04นะครับชุดวินถ้าใครนำไปวินนะครับ04ส่วนกาชาดไม่เข้านะครับ ส่วนฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษมีไหมครับ62ไม่มี98ไม่มีเนาะมีแต่6กับ9นะครับไม่เข้าคู่ ส่วนฮานอยปกติ42กับ12มีไหมครับ42ก็ไม่มีมี4มี1แต่ไม่มีเลข2ก็ถือว่าหลุด นะครับ ส่วน VIP มีไหมครับ VIP เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ3ตัวแตกด้วยเนาะนะครับ3 4 3 0นะครับเป็นตัวกลับนะครับ3ตัวก็คือ430มันออก304ส่วน2ตัวก็04มีนะครับ04แล้วก็03 03มีนะครับ ก็ถือว่าแนวทางวันนี้ใครเล่นชุดบินก็เข้านะครับเข้า มาเข้า VIP ทั้ง2เลยแล้วก็3ตัวแตกด้วย ครับวันนี้ก็ถือว่าฮานอยปกติเนาะแต้มรวมหลุดนะครับส่วน ในรอบเขาเข้านะครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้โดยรวมแล้ว ก็ถือว่าเดินดีเนาะนะครับสำหรับแนวทางครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่6 วันที่ 6 เดือน 7 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับมาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้ชุดวินผมให้ที่ 36124 36124 ส่วนเลขเด่นผมให้ที่ เลข 3 กับเลข 6เลข 3 กับเลข 6 นะครับเน้นให้ที่เลข 3 ก็จับให้ 4 ชุดเลยเนาะนะครับก็จะเป็น พื้นที่ผมไม่พอเนาะตัวนี้ก็เขียน ตามยาวเลยนะครับ ก็จะเป็น 36 31 32 แล้วก็ 34 นะครับ ส่วน 36 นะครับเลขเด่นนะครับ มันมีโอกาสมาด้วยกันนะครับติดไว้ก็ดีนะครับหรือว่าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ติดไว้เนาะแค่4ชุดนะครับ ตัวที่ผมชอบวันนี้ผมก็ชอบตัว 36 เลยนะครับชอบ 36 36 กับ 34 นะครับ2ชุดนี้นะครับ36กับ 34 ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับ ให้2ชุดนะครับ 3 2ผมจับไปชุดเดียวแล้วกันเนาะนะครับจะได้ไม่เยอะผมจับไปที่2 3 6ความจริงอีกชุดหนึ่งมัน1 3 6นะครับผมจับไม่แค่2 3 6เนาะใครจะเพิ่มเติมก็ได้ใน1ก็มีในนี้ วินเอาเลยก็ได้นะครับ ก็มี1 3 6แล้วก็2 3 6นะครับแต่ผมเลือกจับที่2 3 6นะครับ ส่วนตัวเน้นในที่เลข3นะครับอย่าลืมนะครับ36กับ34นะครับตัวเน้น ต่อที่ฮานอยปกติ มาดูกันฮานอยปกติจะเดินไหมวันนี้ เลขเด่น ขออภัยครับชุดวิน1 7 2 3 4 1 7 2 3 4เลขเด่นผมให้ที่1กับ7ผมเน้นที่เลข7นะครับ ก็จะเป็น71 72 73แล้วก็74 3ตัวผมจับให้ที่974กับ974เนาะ3ตัวตัวที่อยู่ก็74ก็คือชุดนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือ7 7 1 7 1มันจะมาด้วยกันไหม เพราะว่ามันเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันโอกาสมาด้วยกัน ผมเอา73แล้วกันเนาะ นะครับซึ่ง7ซึ่งเลข3มันเป็นติดอยู่ในรูดนะครับอยู่ในแต้มรวม ในที่เลข7ครับก็2ตัวก็73 74ก็ต่อที่ VIP ชุดวิน2 3 1 4 5 2 3 1 4 5เลขเด่นผมให้ที่2กับ3ผมเน้นในที่เลข3นะครับ จับที่32 31 34 35 3ตัวผมจับให้ที่5 9 3 1แล้วกันเนาะนะครับ9 3 1 3ตัวนะครับ9 3 1ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ31จุดรองก็34เน้นในที่เลข3กลับไปกันต่อที่แต้มรวมนะครับวันนี้แต้มรวมผมให้รูด3กับ0นะครับ3กับ0 ตามหลักแล้วแนวทางของผมถ้าได้3กับ0บวกเพิ่ม1แต้มนะครับคือเลข4ใครจะนำไปใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับเลข4แต่หลักๆแล้วผมเน้นได้แค่2ตัวก็คือ3กับ0นะครับ ฉะนั้นเลขเบิ้ลผมจับมาที่33 00แล้วก็44ครับ33 00 44นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินแต้มรวม ก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับพิเศษ36ปกติ17 VIP 133มีแล้วนะครับเอามาเฉพาะเลข2แต้มรวมก็มีเลข3แล้วเอามาเฉพาะเลข0ผมคิดว่า0วันนี้ไม่น่าจะเข้าเนาะแนวทางผมไม่มีติด0เลยนะครับฉะนั้นผมขอติดเลข4แล้วกันเนาะชุดวิน ครับ ก็ตามนี้นะครับส่วน แต้มรวมวิ่งรูดนะครับ ผมเน้นในที่เลข3ใครจะนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดก็ได้เนาะนะครับสำหรับแต้มรวม แต่ว่าผมสังเกตลายแนวทางนะครับมันก็มีโอกาสนะครับใครที่เล่นใครที่นำไปใช้ ฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีนะครับก็มีโอกาสเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต้มรวมนี่คือมันรวมทั้งหมดนะครับของฮานอยนะครับ กับใครจะรับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่6เดือน7พ.ศ. 2568นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ